ค่ะคือหนูเล็กนะคะจาก HIGH ten for KiDS หลักสูตรพัฒนาและก็สร้างเด็กให้เป็นเลิศนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในทุกวันศุกร์เนาะเราก็จะมาเจอกันนะคะคุณครูก็จะมาแนะนำเนาะในส่วนของความรู้นะคะข้อแนะนำและก็เคล็ดลับดีๆนะคะที่จะมาบอกต่อให้กับพวกเราได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้นั้นครูก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะครูไปลองเล่นมาแล้วนะคะ ชื่อแอปว่า Happy Color นะคะ ซึ่งตัวแอปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวเกมระบายสีเนาะซึ่งจะให้ให้เราเนี่ยได้ฝึกการสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะคะ ซึ่งในตัวแอปเนี่ยก็จะมีภาพทั้งหมด หกพัน ภาพเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีด้วยนะคะ ในตัวของแอปเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อตัวแอปพลิเคชันก็คือ Happy Color นะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอันดับแรกเนาะก็เราก็ต้องทำการดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันก่อนนะคะ ก็โดยการพิมพ์ชื่อเข้าไปนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วก็กดดาวน์โหลดโปรแกรมได้เลยค่ะ อ่าพอเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่หน้าแรกนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ภายในตัวแอปพลิเคชันนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าแรกเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดนะคะ ตัวรูปภาพก่อนนะคะ หรือจะไปหน้าต่อไปเนาะในหน้าต่อไปเนี่ยก็คือไปดูที่กล่องของขวัญด้านล่างนี่ครูใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้นะคะ คือเอ่อตรง Daily นะคะก็คือจะเป็นภาพที่มันมีอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องกดดาวน์โหลดนะคะ เราก็สามารถเลือกภาพที่เราสนใจได้เลยนะคะ สมมุติว่าคุณครูเลือกภาพด้านบนนะคะ ที่ครูทำกรอบไว้นะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีการลงนะคะ ตัวเลขไว้เนาะเราจะเริ่มที่ตัวเลขหนึ่งนะคะ สมมติว่าเรากดเลขหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแถบแรงเงาด้านบนนะคะ ตรงมุมด้านบนนะคะอ่ะคุณครูทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้แล้วนะคะเห็นชัดขึ้นนะคะ ในส่วนนี้ถ้าใครยังเห็นไม่ชัดนะคะ ให้กดนะคะ เครื่องหมายหลอดไฟด้านบนเนาะที่มีเครื่องหมายว่าตัวภาษาอังกฤษ เอ ดี นะคะเขาจะขยายในส่วนนี้ให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เราก็จะลงสีในส่วนที่หนึ่งนะคะ เข้าไปนะคะ อ่ะพอเราลงสีเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนที่เป็นลายเงาเนี่ยแล้วก็เลขหนึ่งมันก็จะหายไปนะคะ ซึ่งเราก็จะลงสีไปเรื่อยๆตามมาสเต็ปขั้นตอนตามตัวเลขนะคะ เลขสอง สาม สี่ ห้า หก จนครบทั้งหมดทุกตัวเลขนะคะ ค่ะก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ภาพของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ในหน้าที่สามเนาะก็คืออยู่ใน My Face นะคะ ซึ่งก็เป็นรูปภาพที่เราทำไว้นะคะ ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเข้าตัวแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็การใช้งานเนาะพวกเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าการใช้งานเป็นแบบไหนนะคะพวกเราก็สามารถที่จะลองเข้าไปลองเล่นลองใช้ดูได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกสมาธิด้วยนะคะแล้วก็เป็นการผ่อนคลายอีกรูปแบบหนึ่งเนาะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการได้ฝึกการวางแผนที่เป็นในลำดับขั้นตอนนะคะแล้วก็อีกทั้งเนี่ยกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็ยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะลองชวนเพื่อนๆน้องๆนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาใช้เวลาตรงนี้ดูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราเนี่ยจะได้รับความรู้เนาะแล้วก็เอาตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะไปลองใช้ลองเล่นกันดูนะคะเป็นยังไงบ้างอย่าลืมเล่าครูฟังในคาบเรียนนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเนาะครูจะมาแนะนำอะไรนะคะให้ความรู้อะไรพวกเราอย่าลืมติดตามรับชมครูเช่นเคยนะคะทุกๆวันศุกร์นะคะเราจะเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ